อ่ะ สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักแฟน กีฬาฟุตบอลทุกท่านนะครับ เจอกับพ่ออุ้ม Football Life อีกแล้วครับ ทัศนะบานๆด้านกีฬาฟุตบอล ช่วงนี้พอจะมีเวลามาพูดคุยเมาท์มอยหอยตะเข็บนะครับ มันก็ต้องใช้เวลาแบบนี้แหละนะ อันนี้ขับรถนะครับ แต่ก็ไม่ต้องห่วงมีที่จับยึดโทรศัพท์ปลอดภัยหายห่วง ไร้กังวลพอเต็มถือหลับเต็มตื่นอะไรไปเรื่อย อ่ะ ก็จบลงไปนะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบคัดเลือกแล้วกัน ผมใช้คำว่ารอบคัดเลือกแล้วกันนะครับ ก็หลายคนคงจะเข้าใจกติกาแล้วเนาะรูปแบบใหม่นะครับ จากทั้งหมด 36 ทีม จะต้องคัดเหลือ 16 ทีมนะครับ วิธีการคัดก็คือเอา ทีมที่สะสมคะแนนนะครับ ทีมที่สะสมคะแนนได้ 8 อันดับแรกนะครับ เข้าไปรอเล่นรอบ 16 ทีมสุดท้ายก็คือรอบน็อกเอาท์นะครับ 8 อันดับแรกเนี่ยคือไม่ต้องทำอะไรแล้วอะนะครับ ถ้าคุณสะสมคะแนนติด 1 ใน 8 นะครับ การแข่งขันก็เหมือนระบบลีกทั่วไปนะครับ ชนะ 3 แต้มเสมอ 1 แต้มแพ้ 0 แต้มนะครับ ประตูได้เสียก็ว่ากันไป นะส่วนอันดับ 9 ถึงอันดับที่ 24 นะครับ อีก 8 ทีมเนี่ยก็ต้องไปจับสลากประกบคู่ เล่นกันแบบเหย้าเยือนนะครับ แบบเพลย์ออฟเรียกว่ารอบเพลย์ออฟเนี่ยหาอีก 8 ทีมนะครับ เข้าไปเล่น เข้าไปจับสลากเจอกับไอ้8ทีมแรกนะครับ ส่วนอันดับ 25 ไปถึง 36 อันนี้ตกรอบนะครับ คือตกไปเลยนะ ไม่มีหล่นไปเล่นยูโรป้าไม่มีแล้วนะครับ ทวนกติกากันประมาณนี้ ซึ่งตอนนี้ ลิเวอร์พูลนะครับ ทีมเชียร์ของข้าพเจ้าและหลาย ๆ ท่านก็เก็บ 3 แต้มเต็มเมื่อคืนนี้ด้วยการบุกไปเยือนรองจ่าฝูงบุนเดสลีกาเยอรมันอย่างอาร์เบไลป์ซิก ไลป์ซิกเนี่ยเมื่อวานผมบอกว่า ไม่น่ากลัวเหมือนเดิมเนี่ยนะครับ หลายคนอาจจะ คัดค้านในใจว่าเอ้ยมันไม่น่ากลัวยังไงเนี่ยทีมอันดับ 2 ของเยอรมัน ผมพูดในลักษณะเหมือนกับตัวผู้เล่นเนาะตัวผู้เล่นองค์ประกอบทีม ผมรู้สึกว่าโอเคแหละไม่ว่าจะอยู่อันดับ 2 หรือว่าอยู่หัวตาราง แต่มันก็ ยังดูไม่แข็งแกร่งเมื่อย้อนกลับไปเมื่อสมัยนู่นเลยอะติโมแวร์เนอร์หรือใครยังอยู่อะตอนนั้นน่ากลัวนะครับ เพราะนั้นก็เลยรู้สึกว่ามันไม่น่าจะใช่งานยากของลิเวอร์พูลแต่เมื่อคืนนี้ถ้าเรามองว่าลิเวอร์พูล ชนะ 1-0 จากประตูชัยของดาร์วินนูนเยสนาทีที่ 27มันเป็นเกมที่อาจจะ เหมือนจะง่าย แต่มันก็ไม่ง่ายนะ บางคนอาจจะ คือผมเห็นสื่อบางท่านอาจจะในลักษณะเหมือนกับว่า ลิเวอร์พูลเอาชนะไม่ยากนะครับ แต่ถ้าได้ดูถ่ายทอดสด หรือได้ดู พิจารณากันโดยถ่องแท้ผมก็มองว่ามันไม่ยากแต่มันก็ไม่ง่ายเพราะการได้ประตูนำในช่วง ผ่านครึ่งทางของครึ่งแรกมานาทีที่ 27 เนี่ย หลังจากนั้นลิเวอร์พูลก็ มีโอกาสจะได้บ้างนะครับมีโอกาสจะได้บ้างแต่ก็มีโอกาสที่จะโดนยิงเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะ2ประตูที่กองหน้าของไลป์ซิกส่งผ่านมือเคเลเฮอร์เข้าไปแต่โชคร้ายที่มันถูกจับล้ำหน้าไปโดยเฉพาะประตูแรกผมจำชื่อกองหน้าก็ไม่ได้นะครับลูกนั้นยิงเต็มข้อล่อเต็มตีนมาก นะครับแล้วก็เป็นความผิดพลาด ของผู้เล่นแนวรับของลิเวอร์พูลด้วยนะครับแต่โชคดีที่ จังหวะนั้นมันล้ำหน้าไปนะครับพอมันล้ำหน้าก็ทำให้ลิเวอร์พูลรอดพ้นจากการเสียประตูไป2หน2ครา นะครับ ซาร่าแม้ว่าจะดู drop ลงไปนะครับแต่ก็สุดท้ายก็ยังถือว่ามีชื่อเป็น assist แม้ว่าลูกนั้นเจ้าตัวอาจจะ ไม่ได้เจตนา assist นะครับก็ตามสัญชาตญาณโหม่งย้อนศรไปที่เสาแรก บังเอิญว่าทิศทางของบอลเนี่ยมันไม่ชัดเจนนะครับว่าจะเข้าหรือไม่เข้าทุกวันนี้แฟนบอลยังถกเถียงกันอยู่เลยว่า ลูกนั้นมันไม่น่าจะเป็นการขโมยซีนของดาวินนะครับซึ่งเอาจริงๆอ่ะมัน ไม่ว่าจะเป็นดาวินนูนเยสหรือเป็นนักเตะคนไหนนะครับเอาจริงๆคือมันไม่จำเป็นที่จะต้องไปรอยืนดักว่าเอ้ย บอลจะเข้าหรือไม่เข้าจิ้มเข้าไปก่อนดีกว่าในอดีตเนี่ย ในลักษณะดังกล่าวโรเบโต ฟิร์มิโนเองก็เคยมีในลักษณะแบบนี้ผมจำไม่ได้ว่าเกมกับทีมอะไรนะครับมันหลายปีแล้ว ลักษณะนี้แหละบอลน่ะจะข้ามเส้นอยู่แล้วไอ้ตรงนั้นน่ะแค่แบบ คือแค่ยืนบังก็ได้แต่เพื่อความชัวร์ไงถูกไหมครับใครจะไปรู้กองหลัง ฝั่งคู่แข่งนี่เขาพร้อมที่จะสกัดตลอดเวลาอยู่แล้วเพราะนั้นบอลมันจะเข้าไม่เข้าก็จิ้มให้มันเข้าไปชัวร์ๆก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากัน นะครับแล้วดูจากวิถีบอลเนี่ยมันก็ คือทุกคนเห็นตรงกันคือบอลเนี่ยมันน่าจะไปชนเสานะครับบอลเนี่ยมันน่าจะไปชนเสาแต่มันจะเหลี่ยมไหนเท่านั้นแหละถ้าชนเสาเหลี่ยมในก็เด้งเข้าก็เป็นไปได้หรือ เหลี่ยมอื่นเด้งออกมาโดนเคลียร์ก็เป็นไปได้ ทุกอย่างมันเป็นไปได้หมดหรือจะชนเสาแล้วเด้งออกมาเข้าทางดาวินก็ได้หมดนะครับแต่นั่นแหละสุดท้ายก็ได้ประตูดีที่สุดอาร์เนอร์ชล็อตก็พูดหลังเกมบอกว่าใครทำประตูมันไม่ใช่เรื่องสำคัญหรอกขอแค่เป็นนักเตะลิเวอร์พูลทำประตูได้มันก็ ว้าวหมดนะครับแล้วก็มีคำชมถึง ดาวินด้วยว่าพยายามช่วย เก็บบอลได้ดีพักบอลได้เยี่ยมนะครับทำประตูได้ด้วยมีส่วนร่วมกับเกมนะครับถึงเวลาที่ ทีมเล่นเกมรับนะดาวินก็เป็นนักเตะที่ขยันอยู่แล้วนะครับก็ช่วยทำให้ ลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับสุดท้ายท้ายสุดแล้วก็ชนะไลป์ซิก ในเกมเยือนอีก1เกมแล้วก็เป็นการชนะ เกมเยือนเนี่ยผมจำไม่ได้แล้วน่าจะ 5-6 เกมรวมทุกรายการนะ 5-6 นัดติดกลายเป็นทีมเก่งทีมเยือนซะงั้นนะ เล่นมา12นัดใช่ไหมครับ10ชนะไป11แพ้ไป1ก็แพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์คาบ้านไป ในบอลถ้วยเนี่ยชนะมาหมดนะครับแชมเปี้ยนส์ลีกชนะมา3นัดติดต่อกัน แล้วก็ในคาราบาวคัพก็ชนะเวสต์แฮมมานะครับประตูที่เสีย ก็เสียแค่5ลูกเองมั้ง ในพรีเมียร์ลีกเนี่ย ในบอลถ้วยนะครับในบอลถ้วยมีคาราบาวครับเสียให้เวสต์แฮมลูกหนึ่ง ในแชมเปี้ยนส์ลีกก็เสียให้เอซีมิลานลูกหนึ่ง 2ลูกแล้ว แล้วก็ในพรีเมียร์ลีกเนี่ยเสีย3ลูกก็คือเสียให้กับนอตติงแฮมฟอเรสต์วันที่แพ้1ลูก เสียให้กับวูฟแฮมตัน1ลูกเสียให้เชลซี1ลูกเท่ากับว่าลิเวอร์พูลเล่นพรีเมียร์ลีกมา เล่นมา12นัดภายใต้การคุมทัพของชล็อตเนี่ยนะครับ เสียประตูไม่เคยเสียประตูเกิน1ลูก ประมาณนี้ก็ถือว่าเป็นข้อมูลที่น่าสนใจมากๆนะครับเพราะนั้นมันเลยเป็นที่มาของหัวข้อที่ผมขึ้นว่า ลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับ มันดีเพราะอาร์เนอร์ ชล็อตหรือมันดีเพราะนักเตะชุดเก่าเพราะนี่เป็นนักเตะ ของ JK ทั้งหมดเลยนะครับอาร์เนอร์ ชล็อตยังไม่ได้ซื้อนักเตะใหม่เข้ามาเลยสักคนหนึ่ง หรือซื้อมาแล้วผมจำไม่ได้ <laughs> เอาเป็นว่าใน11ผู้เล่นตัวจริงอ่ะมันคือชุดของเจอร์เกนคล็อปไง นะครับเพราะนั้นหลายคนก็บอกว่ายังไม่ไว้วางใจมือของอาร์เนอร์ ชล็อตแต่ส่วนตัวผมมองว่า อย่างน้อยที่สุดนะครับการที่นักเตะ ในยุคของ JK เนี่ยสามารถเล่นได้ตามเกมเล่นได้ตามแผน นะครับ ทำหน้าที่ของตัวเองที่ได้รับมอบหมายออกมาอย่างดีเยี่ยมนะถ้าคนไหนดู drop ดูต่ำกว่ามาตรฐานปุ๊บชล็อต เปลี่ยนตัวทันทีนะครับเปลี่ยนตัวทันทีไม่ว่าจะเป็นพักครึ่งหรืออะไรก็ตาม เพราะเคยแสดงให้เห็นแล้วนะครับแล้วก็มีบางช่วงบางจังหวะมีการ pressing แต่ไม่ได้ press แบบเอาเป็นเอาตายนะครับมีจังหวะผ่อนสั้นผ่อนยาวมีจังหวะ ดึงเกมมีจังหวะเล่นเพื่อหวังผลมีนะครับจะสังเกตได้ว่าลิเวอร์พูลชนะ 1-0 เนี่ย 1-0 หรือ 2-1 เนี่ยนะครับหลายเกมมากในฤดูกาลนี้บางนัดก็ยิงขาดบางนัดก็ยิงไม่ขาด ลองนึกถึงในเกม ในยุคสมัยของ โชเซ่ โมรินโญ่กับเชลซี <laughs> ยุคแรกนะครับยุคแรกของเฮียเครียดกับเชลซีชนะ 1-0 ชนะลูกเดียวเนี่ยชนะบ่อยมากนะครับ แล้วก็ไม่น่าเชื่อว่าลิเวอร์พูลเล่นไปแค่12นัดเนี่ยเก็บ clean sheet ไปถึง7สำหรับใครที่กำลังสงสัยฝีมือของชล็อตก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับเพราะไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะว่านี่คือ การคุมทีมที่มีศักดินาใหญ่ กว่า PSV Eindhoven นะครับแล้วก็มีความคาดหวังจากแฟนบอลเดอะคอปทั่วโลกเนี่ย มากมายหลายพันล้านเท่านะผมไม่รู้จะเปรียบกับอะไรแต่ การที่ชล็อตมาแล้วทำได้ขนาดนี้เพียงแค่ช่วงต้นฤดูกาลผมก็ถือว่าเขาสอบผ่านในระดับหนึ่งอย่างน้อยที่สุดเขาสามารถทำให้นักเตะทั้งซีเนียร์ทั้งจูเนียร์นะครับทั้งนักเตะตัวหลักทั้งนักเตะดาวรุ่งในทีมเนี่ยนะครับ สามารถที่จะเล่น ตามแผนของเขาได้ ทุกคนลองหลับตานึกดูครับ การที่เรามีหัวหน้านะครับมีหัวหน้าหรือมีผู้นำ ใหม่เกิดขึ้น แล้วถ้าเราไม่เคารพไม่เชื่อฟังไม่เชื่อมั่นไม่เชื่อถือไม่นับถือหัวหน้าใหม่ของเราเนี่ยเราจะทำตามไหมไม่ว่าเขาจะออกกฎระเบียบอะไรมาไม่ว่าเขาจะให้เราทำอะไรเราก็พักพยายามจะใส่เกียร์ว่างทำบ้างไม่ทำบ้างใช่ไหมเลาะแหละแต่นี่นักเตะลิเวอร์พูลพร้อมที่จะทำตามใบสั่งของชล็อต ขนาด เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนที่แบบเคยมี อาการงอแงงอแงที่โดนถอดออกเนี่ยชล็อตก็เข้าไปเคลียร์เข้าไปคุยสุดท้ายก็ สามารถที่จะรับรู้ถึงความต้องการของกันและกันได้แล้วก็ ทำเพื่อทีมนะทุกคนทำเพื่อทีม นี่คือสิ่งที่ผมชื่นชมชล็อตนะครับก็ต้องให้เครดิตอาร์เนอร์ชล็อตว่าสามารถที่จะดึงศักยภาพของนักเตะออกมา เห็นชัดเจนสุดมันก็คงหนีไม่พ้นไรอันกราเฟนแบร์กและ ถ้าจะว่าเพิ่มเติมถ้าจะคุยกันเพิ่มเติมถึงว่าชล็อตดึงศักยภาพใครออกมาได้อีกบ้าง เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนครับในยุค JK เนี่ยแน่นอนเราเห็นเขาเล่นในบทบาท วิงแบ็ก หรือใช้คำว่าอะไรนะ มิดฟิลด์ไฮบริด <laughs> หรือจะเรียกว่าอะไรก็คือบางทีเล่นวิงแบ็กแต่หุบเข้ามาข้างใน นะครับ แต่เรื่องเกมรับเนี่ยเทรนต์จะหลวมมากเทรนต์จะหลวมมากแต่ในยุคชล็อตเนี่ยเรากลับ ไม่ค่อยเห็น เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนเนี่ยถูกโจมตีหรือถูกตำหนิในเรื่องของ การเล่นเกมรับสักเท่าไหร่นั่นแสดงว่า ชล็อต ดึงศักยภาพหรือสื่อสาร กับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนได้ดีจนเจ้าตัวเนี่ยสามารถที่จะทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างดีขึ้น นะครับ และอันกราเฟนแบร์กไม่ต้องไปพูดถึงนะครับขนาด ตอน JK อยู่นะครับให้ลงเล่นเนี่ยเราก็ยังไม่มั่นใจเลยว่ากราเฟนแบร์กมันจะรีดศักยภาพขึ้นมาได้ขนาดไหนบางนัดดีนะครับบางนัดเนี่ยทรงดี แต่ก็เป็นแค่ส่วนน้อยแต่พอชล็อตมาเนี่ยกลายเป็นยึดตัวจริงในแดนกลางไปเลยขาดใครขาดได้แต่ขาดกราเฟนแบร์ก มีสะเทือนในแดนกลางของลิเวอร์พูลนะครับนี่คือสิ่งที่เราจะต้องตามกันดูต่อนะครับส่วนตัวผมก็มองว่า ผลงานลิเวอร์พูลออกมาดีในช่วง 12 นัดแรกรวมทุกถ้วยทุกรายการเนี่ย แล้วก็พยายามสร้างสถิติอย่างมากมายนะครับทั้งเรื่องของการชนะเกมเยือนมากที่สุด ในช่วงเวลาของการเล่นในจำนวนนัดเทียบอัตราส่วนในจำนวนนัดที่ลงเล่น หรือแม้กระทั่งการเก็บคลีนชีทการชนะมากอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเชื่อว่า ถ้าชล็อตไม่มีดีนักเตะที่มีอยู่ทั้งหน้าเก่าหน้าใหม่ทั้งตัวหลักและดาวรุ่ง ก็คงจะไม่พร้อมใจกัน เล่นเพื่อทีมได้ขนาดนี้ นั่นก็คือสิ่งดีๆที่เราจะต้อง ให้เครดิตกับอาร์เนอร์ชล็อตด้วยนะครับ เอาละครับจบยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกไปกลางสัปดาห์ทีมจากอังกฤษชนะหมดเลยนะครับ แล้วก็อยู่ในสถานะตำแหน่งที่ดีมากๆในการที่จะลุ้นเข้ารอบ16 ทีมสุดท้ายก็คือลุ้นเข้ารอบด้วย อันดับ 8 อันดับแรกนะครับตอนนี้แอสตันวิลล่านำเป็นจ่าฝูงอยู่นะครับบวก 6 มีคะแนนเท่ากับลิเวอร์พูล9แต้มนะครับแต่ลิเวอร์พูลบวก5แอสตันวิลล่าบวก 6 ก็เป็น9แต้มที่ เขาเรียกอะไรล่ะก็ไม่ง่ายไม่ยากแต่ได้มามันก็ดีนะเพราะว่าหลังจากนี้ไปก็ นักทีมที่จะต้องเจอของลิเวอร์พูลก็จะยากขึ้นนะครับทั้งไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น ทั้งเรอัลมาดริดแต่โชคดีหน่อยตรงที่ว่าได้เล่นกับเลเวอร์กับมาดริดเนี่ยได้เล่นในแอนฟิลด์นะครับส่วนเกมเยือนก็จะมีเยือน PSV ไอโฮเฟน กับเยือนคิโรนานะครับ ซึ่งก็ประมาทไม่ได้อยู่ดีนะครับก็ประมาทไม่ได้อยู่ดีก็เดี๋ยวรอติดตามกันนะครับ หลังจากนี้นะครับกลับเข้าสู่โหมด ฟุตบอลในประเทศฟุตบอลลีกในประเทศรวมถึงคาราบาวคัพด้วยนะครับเดี๋ยวลิเวอร์พูลจะเจอกับอาร์เซนอล 5 ทุ่มครึ่งวันอาทิตย์นี้นะครับ ที่เอมิเรตสเตเดียม บุกไปเยือน แต่ดูฟอร์มของอาร์เซนอล อย่างที่ผมพูดไปเมื่อวานว่าก็เป็นทีมแกร่งแล้วก็ ยังน่ากลัวเหมือนเดิมเพียงแต่อาจจะขาดพลังในเรื่องของการปั้นแต่งเกมการสร้างสรรค์โอกาสในเกมเพราะว่าขาดทางด้านของกัปตันทีมมาร์ตินโอเดนการ์ดไปนะครับแต่นักเตะคนอื่นๆก็พยายามที่จะร่วมด้วยช่วยกันเล่นคืออาร์เซนอลก็เล่นเป็นระบบนะครับเพียงแต่ว่าความสามารถของนักเตะในตำแหน่งของโอเดนการ์ดเนี่ย อาจจะแบบว่า drop ลงไปหน่อยนะครับซึ่งนั่นก็อาจจะทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยมีโอกาสที่จะบุกไปเก็บแต้มนะครับได้ที่เอมิเรตสเตเดียมในวันอาทิตย์นี้เหมือนกัน 5 ทุ่มครึ่งซึ่งแน่นอนครับลิเวอร์พูลจะลงเล่นทีหลัง แมนเชสเตอร์ซิตี้ ก็อาจจะถูกซิตี้เนี่ยแซงขึ้นไปนำเป็นจ่าฝูงก่อนหรือเปล่าเพราะว่า เกมก็ไม่หนักมากมันรู้สึกจะเจอเซาท์แฮมป์ตันมั้ง <laughs> ซึ่งยังจมบ๊วยอยู่เลยนะครับ ถ้าเป็นอย่างนั้นซิตี้ก็คงจะนำ ลงเล่นก่อนแล้วขึ้นนำจ่าฝูงไปก่อนแล้วเดี๋ยวก็มารอลุ้นดูว่าลิเวอร์พูลจะ เก็บ3แต้มเหนืออาร์เซนอลแล้วเอาตำแหน่งจ่าฝูงคืนได้ไหมนะถ้าจำไม่ผิดเนี่ย คือลิเวอร์พูลมีคะแนนนำหน้าแมนซิตี้อยู่แต้มเดียวใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าซิตี้ลงเล่นก่อนแล้วชนะ ลิเวอร์พูลจะกลับไปนำจ่าฝูงได้ก็ต้อง ชนะอาร์เซนอลเท่านั้นแต้มเดียวไม่พอนะครับไม่จะเสียจ่าฝูงให้กับซิตี้ทันทีแล้วเดี๋ยวเดือนต้นเดือน นู่นน่ะต้นเดือนธันวาถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะวันที่1ธันวา1ธันวาเนี่ยจะเจอกันนะครับก็คือลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้จะเจอกัน แต่หลังก่อนจะไปเจอซิตี้เนี่ยเรามีโปรแกรมที่มันรอขวางอยู่นั่นแหละไม่ว่าจะเป็นการบุกไปเยือนอาร์เซนอลก่อนที่อย่างที่บอก แล้วก็เดี๋ยวจะเจอกับไบรตัน2เกมติดต่อกันนะครับ กลางสัปดาห์ถัดไปก็จะเล่นกับ ไบรตันในคาราบาวครับที่บ้านของไบรตันนะครับแล้วก็ตามด้วย การกลับมาเล่นในแอนฟิลด์นะครับ เจอกับไบรตันในพรีเมียร์ลีกนี่คือ 3 นัดหลังจากนี้แล้วกันเท่าที่ผมจำได้นะครับ ก่อนที่ จะเข้าสู่ช่วงปลายปีนะก็เดี๋ยวดูว่าลิเวอร์พูลจะยัง เกาะกลุ่มนำหรือนำเป็นจ่าฝูงไปได้นานขนาดไหน นะครับ ส่วนคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็มีโอกาสยังจะมาพบกับแฟนๆลูกหนังเหมือนเช่นเคยตามสไตล์ของผมนะครับ พูดคุยแบบบ้านๆแบบนี้รักกันชอบกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยอ่ะอย่าลืมนะครับ ตอนนี้ระบบ YouTube มีให้แปะลิงก์ตะกร้านะครับ อยู่ตรงนี้ตรงนี้นะครับ จะมีคำว่าดูผลิตภัณฑ์นะครับ ก็เป็นลิงก์กับ ร้านขายนะครับ อาจจะเป็น Shopee หรือเป็น แอปเป็นเว็บในการจำหน่ายสินค้าออนไลน์นะครับ ยังไงก็ลองกดเข้าไปเลือกชมได้นะครับ วันนี้แปะเริ่มแปะแล้วนะครับ ก็ฝากสนับสนุนในทุกๆช่องทางด้วย แล้วก็ขอบคุณหลาย ๆ ท่านที่สนับสนุนกันมาในหลากหลายช่องทางเช่นเดียวกันนะครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้ากับพ่ออุ้ม Football Life ครับ สวัสดีครับ